สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็เหรียญในมือผมนี่นะครับ เหรียญ10 บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ พบเจอได้ทั่วไปในระบบหมุนเวียนนะครับ ผมเคยทำคลิปรับซื้อนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เข้ามาดูเนื้อหาในคลิปนะครับ อาจจะดูแค่หน้าปกคลิปนะครับ ก็เลยยังไม่เข้าใจนะครับ หลายๆท่านที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่ามีครับมีครับ ก็คือผมก็รออยู่นะครับ รอท่านส่งรูปเหรียญแบบที่ผมรับซื้อมาให้อยู่นะครับ ก็คือยังไม่มีแบบที่ใช่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอธิบายอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบได้รับรู้กันนะครับ ว่าเหรียญ10 บาทปีกาญจนาภิเษกที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญละ 5,000 ถึง 10,000 บาทเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลในคลิปนี้ให้ได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับ แนะนำสั้นๆนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ID ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอดหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่มี ไลน์ นะครับ ส่วนท่านที่ไม่มี ไลน์ นะครับ มี Facebook สามารถ ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้นะครับ เพจ Saranrom Coin FC นะครับ อันนี้ที่ผมขึ้นไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 นะครับ หมายเลข3นะครับ ข้อความเพจนะครับ กดส่งข้อความนะครับ แล้วก็ส่งรูปส่งเป็นคลิปสั้นๆ มาให้ผมดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ แบบที่ผมรับซื้อ ผมจะแจ้งราคากลับไปนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ผมก็จะแจ้งว่าไม่ใช่แบบที่รับซื้อนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญ10 บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แบบธรรมดาแบบนี้ไม่ใช่แบบที่ผมรับซื้อนะครับ แบบที่ผมรับซื้อนะครับ ก็คือเป็นเหรียญ10 บาท ปีกาญจนาภิเษกเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ เนื้อนิกเกิลล้วนคืออะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญปกตินะครับ จะเป็น2สี อันนี้ตัวเปล่าของเหรียญ10 บาทนะครับ ก็คือมี2สี มีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญที่ออกมาก็เป็นมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ หลายๆคนบอกว่ามันไม่มีจริงหรอกนะครับ หลอกหรือเปล่า หาให้ตายก็ไม่เจอนะครับ เคยมีคนส่งไปขายร้านใหญ่ระดับประเทศนะครับ อาจจะ ยังไงอ่ะ ไม่ได้พบเจอง่ายนะครับ เหรียญที่รับซื้อเหรียญละ 5,000 ถึง 10,000 บาท ไม่ใช่เหรียญที่พบเจอง่ายอย่างแน่นอนนะครับ ไม่งั้นคงไม่ราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเหรียญที่ผมมีนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ผมมีอ่ะ ผมมี ของปี 38 นะครับ 2538 ก็คือเหรียญ10 บาท เนื้อนิกเกิลล้วน อันนี้นิกเกิลล้วนของแท้นะครับ ก็คือผ่านตาผ่านการคัดกรองผ่านการตรวจสอบจากหลายๆที่นะครับ แล้วก็ มีพี่ๆหลายๆท่าน ให้การยืนยันนะครับว่าโอเคเหรียญสวยเหรียญแท้นะครับก็คือเพิ่มความมั่นใจให้กับผมนะครับก็คือผมก็พอที่จะดูเหรียญชนิดนี้ออก แล้วก็พอที่จะตรวจสอบได้ถ้าเกิดว่าใครมีอยากจะขายนะครับรับซื้อของแท้นะครับของดัดแปลงยังไม่ได้รับซื้อนะครับนี่นะครับ อันนี้ปี38นะครับส่วนปีกาญจนาภิเษกอ่ะปี39นะครับก็คือมันถัดกันแค่ปีเดียวเองนะครับนี่นะครับเหรียญที่ผมมีก็คือเหรียญปี38นะครับอันนี้ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้วจาก น้องท่านหนึ่งเป็นพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับก็คือถือว่าโชคดีนะครับโชคดีของผมคืออะไรคือผมไปเห็นโพสต์ขายเนี่ย ผมไม่ได้เห็นก่อนนะครับแต่ว่ามีคนที่เห็นก่อนผมเขากดเขาบอกว่าเขาจะรับแต่พอคุยไปคุยมานะครับเขาไม่ซื้อพอเขาไม่ซื้อผมก็เลยทักน้องเข้าไปนะครับว่าผมขอซื้อนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ ได้ซื้อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับอันนี้ผมออกเกรดไปแล้วนะครับก็เป็นเกรดของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวให้ดูข้อมูลเหรียญนิดนึงนะครับ ผมให้ดูแค่น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ตอนไม่ใส่ตลับผมก็เคยชั่งให้ดูแล้วนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 8.89 นะครับอันนี้คือน้ำหนักของนิกเกิลล้วนที่ พบเจอกันจริงๆนะครับร้านใหญ่ระดับประเทศก็น้ำหนักประมาณนี้นะครับเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับอันนี้คือผมเอาตัวอย่างเหรียญแบบธรรมดามาให้ดูนะครับว่าลักษณะเหรียญที่ผมรับซื้อเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับแต่ว่า โลหะสีเดียวทั้งขอบนอกแล้วก็ไส้ในแบบนี้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเหรียญกาญจนานิกเกิลล้วนเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ปีกาญจนาภิเษกแต่ว่าเป็นนิกเกิลล้วนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามซูมให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับจะไม่มีรอยต่อนะครับ เหรียญจะไม่มีรอยต่อนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ผมชอบมากเลยนะครับเป็นแบบ ความโชคดีของผมนะครับที่ได้มานะครับ จังหวะด้วยนะครับจังหวะก็คือ พี่ท่านหนึ่งเขาไม่มั่นใจหรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็คือ เขาไม่ซื้อนะครับผมก็เลยแบบโอเคเลยผมตามหามานานแล้วนะครับผมตามหามาหลายปีแล้วนะครับจนเมื่อปีที่แล้วปี65ได้มีโอกาสได้ซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเป็นแบบ เหรียญหายากจริงๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าหาง่ายนะครับถ้าเหรียญหาง่ายนะครับถ้าเหรียญหาง่ายเหมือนกับเหรียญ10 บาทปี41นะครับราคาก็จะอยู่แค่หลักร้อยนะครับถ้าเหรียญ หายากขึ้นมาหน่อยนะครับเหรียญ10 บาทปี31ราคาก็จะอยู่ที่หลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับครึ่งหมื่นนะครับ 5,000 ถึงหลักหมื่นหรืออาจจะเกินหมื่นนะครับถ้าเป็นเหรียญที่หายากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็คือผมไม่แน่ใจว่าเป็น MTO หรือว่า เป็น Error Coin นะครับ อันนี้ผมขอไม่ระบุแล้วกันนะครับ พอเดี๋ยวขอเล่าประสบการณ์นิดนึงนะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนที่เราแบบ เราคิดว่าเรารู้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับ เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ บางเรื่องนะครับที่เราคิดว่ารู้ เราคิดว่าแน่นะครับ เราคิดว่าความคิดเราถูกต้องนะครับ แต่ว่าพอเราไปเจอกับ นักสะสม มากมายนะครับ ในกลุ่มซื้อขายคนที่มีความรู้นะครับ แล้วก็แบบเขารู้จริงนะครับ เราได้ไปเปิดโลก เราได้ไปดู เราได้ไป ฟังเขาพูดนะครับว่าเหรียญน่ะมันเป็นยังไง มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ความมั่นใจของเรานะครับ บางทีมันลดลงนะครับว่าอ๋อ บางทีเราก็เชื่อมั่นในตัวเองเกินไปนะครับ แต่ก็คือแบบยังไงอ่ะ อยากจะบอกว่ายังมีอีกเยอะนะครับ ที่เราต้องศึกษานะครับ ความรู้ของผมเนี่ยที่ผมทำ YouTube เนี่ยที่ผมมาอธิบายเพื่อนๆน่ะ ยังไม่ถึงแบบ 10% เลยนะครับ ของ โลกของนักสะสม โลกของเหรียญแปลกนะครับ มันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ผมก็พยายามศึกษาอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าอะไรที่รู้ไม่จริง ผมจะพยายามไม่เอามาทำคลิปนะครับ ก็คือเหมือนกับแบบเนี้ย อันนี้คือโอเค คือผมรู้ ผมพอดูออก ผมพอที่จะรับซื้อแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ ผมก็เลยแบบ มีความมั่นใจเกิน 50% นะครับ 70 เกิน 70 เกิน 70% นะครับ ว่าผมสามารถรับซื้อได้ สามารถพอตรวจสอบบางส่วนได้นะครับ ก็ใครมีแบบนี้ก็ลองส่งมาดูแล้วกันนะครับ ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ เนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ ผมแบบ อยากจะเหมือนกับมันยังมีอะไรอีกเยอะนะครับ เหรียญ Error Coin เหรียญ MTO แล้วก็ เอาง่ายๆอ่ะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ เหรียญทุกเหรียญที่ท่านเห็นน่ะ มันมีทั้งของจริงทั้งของปลอม นะครับ มันมีทั้งของจริงทั้งของปลอมนะครับ เหรียญที่โชว์อยู่ในกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ มันมีทั้งของจริงและของปลอมนะครับ คนที่รู้ เขาก็คงไม่พูดตรงๆหรอกครับว่าเหรียญนี้แท้เหรียญนี้ปลอม แต่ถ้าเหรียญแท้เขาจะบอกว่าแท้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญปลอมอ่ะ มันจะพูดแบบตรงๆไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ อยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ มันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มันอยู่ที่แบบ ยังไงอะไหวพริบของเราด้วยนะครับ ในการสังเกตในการ อ่านคำพูดอ่านคอมเมนต์ในกลุ่มต่างๆนะครับ มันแบบ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบลึกๆยังตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้เบสิกพื้นฐานกับผมไปก่อนนะครับ มีอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาทยอยเล่าให้ฟังนะครับ แนะนำกันนะครับ แต่ว่าเรื่องบางเรื่อง มันบอกหมดไม่ได้นะครับ มันบอกหมดไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันบอกหมดแล้วอ่ะมันมีผลกระทบ นะครับ มันมีผลกระทบต่อองค์กรอื่น ต่ออะไรอีกมากมายนะครับ ซึ่ง เรื่องเหรียญอ่ะ เรื่องเหรียญแปลก เหรียญ error coin เหรียญอะไรแบบเนี้ย ผมบอกตรงๆเลยนะครับ ผมไม่สามารถเล่าหมดได้ ผมไม่สามารถบอกทุกอย่างที่ผมรู้ได้นะครับ เพราะว่า มันอาจจะมีผลกระทบ มันมีผลกระทบแน่แหละนะครับ ก็เลย อะไรที่มันชัดเจน อะไรที่มันพูดได้ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่างงหรือเปล่านะครับ ก็เหรียญที่รับซื้อนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ เนื้อนิกเกิลล้วนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รับซื้อนิกเกิลล้วนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูน้ำหนักก่อนนะครับ น้ำหนัก จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำหนัก เป็นส่วนค่อนข้างสำคัญนะครับ นอกจากน้ำหนักแล้วนะครับ เนื้อโลหะ มันมีอะไรอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียบเรียงแล้วผมมาอธิบายให้ฟังวันหลังดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็คือรับซื้อเหรียญ10 บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญ10 บาทที่รับซื้อไม่ใช่แบบนี้นะครับ ที่หลายๆท่านบอกว่ามีครับ มีครับ มีค่ะ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นปีกาญจนาภิเษกเนื้อนิกเกิลล้วนแบบนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ